เย่ อรุณสวัสดิ์ทุกคนก็ วันนี้ตั้มตื่นเช้ามาก ตอนนี้แปดโมงแล้ว ก็จริงๆอ่ะตั้มนัดเพื่อนเอาไว้ตอนเก้าโมงแต่ว่า ตั้มโทรไปเลื่อนเราทุกคนเพราะว่าตั้มไม่ไหวจริงๆ คือเราไปไม่ทันแน่นอนถ้าเกิดว่าไปเก้าโมงใช่ไหม เออ ก็เลยขอเลื่อนเพื่อนได้เป็นสิบโมงจ้า คือเมื่อวานอ่ะไปทำงานพิเศษมาแล้วก็โดนพี่ๆแบบว่าลากให้อยู่ถึงแบบคือเหมือนแบบปาร์ตี้กันไงแล้วก็แบบเออลากให้อยู่ถึงแบบตีสองกว่า คือแบบกลับถึงห้องตีสามกว่า แล้วก็ได้นอนตอนตีสี่จ้า จริงๆคือสี่กว่าด้วยจะตีห้า โดนเพื่อนด่าแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วเราไปหาเพื่อนกันนะครับ อย่าเบช <laughs> พูดอะไรเนี่ย อ่ะ ก็นี่นะคะ total look ของวันนี้เนาะ เออ เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ ให้ดูอีกรอบ จืด <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไป Oxford กัน เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปช้าเนี่ย แผนที่เรา plan เอาไว้วันนี้เนี่ย มันจะไม่ครบเนาะ ก็ไปกันเลย เย้ พวกเธอจะโดนรถชนนะพวกเธอทำอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ
ยังไม่คนเดิม
<laughs> เมมี่คนเดิมเพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมคือเทเลทับบี้
คราวที่แล้วก็เทปบี้เหอะ
ไม่
อ๋อคิวคราวที่แล้วมันเป็นผมรอนเปียกไง
เขาที่เราอันยาว เออ
อะไรคล้ายกันเลยทุกคน แต่ของเราแปลกกว่าชาวบ้าน เจอทุกคนแล้ว
แดดแรงมากแม่
เออจริงเรามาถ่ายตรงนี้เนี่ย <laughs> เออนี่ก็เมเม่คนเดิมแล้วก็นุ่นนุ่นคนเดิม เราจะให้นุ่นถ่ายให้เหมือนเดิมเพราะว่านุ่นคง
ใช่เฮ้ยอยากจะโชว์ว่าเนี่ยเราใส่อาดิดาสมาเหมือนกัน
ไม่อยากแบบว่าเอากล้องบ่อย จริงเหรอทั้งคู่เลยเกลียดอะทำไมไม่บอกเลยได้แบบใส่อาดิดาสตัวนั้นมา
อะไรอ่ะ ดี เค เอ็น วาย
โอ้เซ็งไม่เป็นไรเสื้อเราแพงกว่า เดี๋ยวไม่
อยากจะควักออกมาทั้งตัว
เดี๋ยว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 โอเคเดี๋ยวไปขึ้นรถกันดีกว่าใช่ปะ
โอเคปะ
เย้ทุกคนถึง Oxford แล้ว
เย่
แล้วคือนุ่นก็หายไปแล้วเพราะว่านุ่นเป็นคนไปถือให้
นุ่นนุ่นอยู่ตรงนี้
นุ่นอยู่ข้างหลังนุ่นไม่อยากมาอยู่กล้องกับเราเดี๋ยวก่อนคือเมื่อกี้
นุ่นไม่ได้ไม่อยากอยู่เราใช่ให้นุ่นถาม
อ่ะไม่เดี๋ยวก่อนคือเราต้องมาพูดแผนวันนี้กันก่อนเมย์วันนี้มีอะไรบ้างให้เม
โอเค
ย์พูด
bucket list ของวันนี้ก็คือเราจะไป punting เนี่ยเดี๋ยวก็จะเดิน
อธิบายก่อนว่า punting คืออะไร
ก็จะเป็น โอเค punting มันจะต่างกันกับแบบ
row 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 about
พายเรือ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ sailing punting คือการเอามันจะเป็นไม้ยาวๆแบบยาวมากๆคือทิ่มลงไปในแบบแม่น้ำแล้วก็แบบดันไปอะไรเงี้ย
ไม่พอยคือที่เนี้ยคือต้อง
เขาเขาเขาดัง
punting เองเว้ย
เขาดังเรื่อง
แต่คือเราต้องทำเองไงคือไม่มีคนทำให้
ซึ่งไม่ใช่ฉันแน่นอน
ไม่เราต้องช่วยกันสิเธอเธอจะให้ฉันแบบ punting คนเดียวเหรอไม่ได้นะต้องช่วยกันเพราะว่าฉันน่าจะแบบแรงหมดก่อนที่จะแบบถึงฝั่ง
ได้เราจะ take turn
ใช่ไหมต้อง take turn กัน punting เสร็จแล้วเราก็จะไปแกนคาเฟ่กันซึ่งจริงๆแล้วแกนคาเฟ่อยู่ข้างหลังนี้เองอืม
ก็คือจะไปกิน ใช่ไหม
มันคือชามันคือเซตน้ำชาแบบอังกฤษ
ใช่ ใช่เราจะไปแบบ afternoon tea
ใช่มัน ใช่มันคือร้านอังกฤษร้านแบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นแบบคาเฟ่แห่งแรกของอังกฤษใช่เรา
แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไป
Shopping
ใช่ที่
Bicester Village
ใช่อันนั้นแหละ
มันเป็น outlet ที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ
ก็วันนี้ตามบอกว่าตามเตรียมตังมาแล้วก็จะมาละลายซับที่นี่
ตั้งตั้งจากที่การไปทำงานพิเศษ
เราจะเป็นผู้ติดตามที่ดี
บ้าเมเม่ก็ต้องไปซื้อของด้วยกัน
ไม่ไม่สามารถช่วยถือของได้ไม่ไม่แข็งแรง
เอางี้เราไป punting กันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวฝนจะตกให้ punting กันนะ
อ๋อใช่แบบสูงมากๆโอเคไปค่ะ
ไป ข้างหลังนี่เลย เห็นไหมเป็นแบบแม่น้ำและเรือและใดๆประเด็นคือความรู้สึกพนักงานหล่อมากเลยแต่เราไปถามเขาดูตามมาดีกว่าเนาะไปตามมา
self punting นะจ๊ะ อ้าวไปแล้ว โอ้ สู้นะเธอ แล้วแบบ how to เลี้ยวอ่ะเธอ
ฮะ
how to เลี้ยว ก็ดันออก ระวังชนเรือเขาเด้อ ไม่เป็นไรอัน
ทางไหนอะเธอดูแผนที่สิ
ถ้าไปทางนั้นคือออกข้างนอก ถ้าอันนี้ก็คือแบบวนไปดู city
เราจะออกไปข้างนอกหรือว่าจะไปวน
วนไปดู city เพราะว่าถ้าทางนั้นเดี๋ยวมันจะเจอแบบที่ลึกกว่า ทางนี้แบบปลอดภัยกว่า
เออฉันเห็นด้วย
เออไม่ไม่เป็นคนดูแผนที่ตอนนี้ เย้ ชีวิตเราอยู่แบบกับเธอแล้วอะ
เออต้องผัดกัน
ใช่ เดี๋ยวฉันไปช่วย
ไม่ใช่อะไรนะคือเพราะว่าตอนเนี้ยขาสั่นมากแม่
เธอใจเย็น เธอ you look like a pro จริงๆ เธอตอนนี้มันไม่แย่แล้วอะฉันว่าแบบมันดีกว่าตอนฉันพาย
ฉันก็แค่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่พวกเธอสองคนทำ
Sorry นะปะล่ะ
ได้ไหมนุ่นนุ่น นุ่นนุ่นเราไม่ไหวแล้วเราต้องการขึ้น ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้มากลับไปฝั่งนู้นอีกแล้วนะไม่ไม่ไม่แกต้อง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 ทำเลยไม่แกต้องแกต้องกลับมาฝั่งนี้กลับมาฝั่งนี้ ไม่เอาไม้มาฝั่งนี้ เออนั่นแหละ เอ๊ะไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเราหมุนไปวงกลมไปเลยจ้ะ
หมุนวงกลมไปเลยไม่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 ต้องทำให้เรือไปทางขวาไม่งั้นชนกำแพงอีกรอบ
ชนกำแพงไปเลยก็ได้จ้ะเดี๋ยวผลักออกก็ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ก็ได้จ้ะ เกี่ยวแล้วเดี๋ยวความชนกำแพงไปเลยก็ได้จ้ะ
ตอนนี้แบบทุกอย่างพินาศ เขาเขาเป็นแบบ
เราจะ
เขาเป็นพนักงานปะคนเนี้ยไม่ใช่ใช่ปะ
เขาจอดตรงนี้อะไรไม่ใช่
ไม่น่าล่ะเขาเลยแบบ
เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีพนักงานเลย
เราคือนอกจากไม่พนักงานเลยแล้วก็ยิ่งคือแบบยังพังพินาศมากดูดูสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้
มันอาจจะพินาศเพราะเราเราขอโทษคนนั้นคือที่เขาเป็นคนช่วยเราแล้วเขาจะต้องผิดหวังใช่เขาคือคนที่ช่วยเราแล้ว
เธอเขาเก่งมากเลยอ่ะเขาทำได้ยังไง
นอกจากเก่งแล้วยังหล่ออีกด้วย
ใช่ไหมแก
Oh my god
แล้วเขาก็ช่วย ทุกคนเรา พายเรือกันจบแล้ว Punting punting
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากๆ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือคนนี้ค่ะ
ไม่แกคือถ้าเกิดว่าเราแบบเราไม่ทำอ่ะก็คือแบบประมาณว่าคือ
มัน
มันก็จะไม่ได้กลับไงมันจะกลับไม่ทันแล้วก็กลับไม่ถึงฝั่ง
มันจะไม่ถึงตรง ไม่มันเป็นแบบวนๆอ่ะ คือแบบพอดันหน่อย แล้วมันก็แบบมันก็หมุน
เนื้อวนหมุนเป็นวงกลม
แล้วมันก็แบบหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย แล้วก็ลมแรงมากพายาก
ใช่แล้วคือประเด็นคือลมเนี่ยคือจุดพีคสุดเลยนะ
ใช่ แล้วมันแบบ อย่างเงี้ย
ใช่มันแบบตัวจุดพีคมากจริงๆเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบไอ้ตัวลมเนี่ย มันแบบแล้วมันก็พัดไปอีกฝั่งด้วยอ่ะแบบไปคนละฝั่งที่เราอยากจะไปอะไรเงี้ย
จะชนนั่นชนนี่อะไรเงี้ยตลอด
จริงแย่มากก็อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านแกนคาเฟ่นะฮะอย่างที่บอกมันเป็นร้านคาเฟ่ที่แรกของอังกฤษเนาะใครมา Oxford ต้องมากินนะครับรู้ไหม
ใช่ห้ามพลาดเลย ก็ตอนนี้เราแบบสั่งของกินไปแล้ว
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวของกินจะแบบน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวต้องถ่าย
มันต้องน่ากินแหละเพราะเราหิวมาก
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งเขาความอร่อยนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูกันอย่า
เนี่ยนุ่นครีมอันนี้อร่อยมาก มันเป็นเนยที่อร่อยมากๆนุ่นลองชิมเร็ว แล้วบอกว่ามันเป็นยังไง นี่อันนี้ทุกคนมันดีมาก มันเหมือนไอติมเลย ตอนแรกเราโง่มากเราเข้าใจเป็นไอติมด้วย เป็นไง อร่อยใช่ไหมคือกินเปล่าๆก็ได้ใช่ปะเห็นไหมบอกแล้วมันดี มันดีจริงแม่ลองลองแม่ต้องลอง แม่ลองแม่ลอง เออลอง อันนี้ดีจริง แล้วแบบกินเข้าไปตอนแรกคือไม่รู้เลยว่าเป็นเนยแบบ เราคิดอยู่นานมาก ใช่ไหม
เออเหมือนเหมือนครีมอะแบบนมนมครีมครีม
ใช่ไหมมันดีใช่ปะบอกแล้ว
ดีดี
เย
เย่้ตอนนี้
เราว้ามาแล้วทุกคน
ใช่เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่สถานีรถไฟ เพราะว่าเราจะไปไหนกัน
เราไป Bicester Village ค่ะ
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มา Oxford นะคะ เราจะไป Bicester Village เนาะ ก็คือต้องมาที่สถานีนี้นะ เพราะว่าเขามีรถไฟที่แบบว่ายิงตรงไป Bristol ได้เลย
ใช่ไปง่ายๆไม่ลำบาก
ไม่แพงด้วยแบบรู้สึกค่าตั๋วไปกลับจะแค่แบบประมาณสองปอนด์นิดๆเองมั้งใช่ไหม
ใช่
ไม่แพงเลยจริงๆ ก็ไปตามไปดูกันเนาะว่าซื้อตั๋วกันยังไง ไปเดินตามมา เราต้องไปทางนู้นใช่เราไปซื้อตรงนี้นี่ทุกคนซื้อตรงนู้นนะแผ่นกล้องไปน่าตรงนู้นเห็นปะ
แบบเป็น ticket
Ticket ใช่ที่เป็น ticket office เนี่ยทุกคนก็คือมันซื้อเองได้นะ แต่ว่ามันจะแบบ นึกออกไหมว่าจะงงอะเราว่าไปคุยกับเขาดีกว่า จะให้ความเข้าใจได้มากกว่าว่าเราต้องการสิ่งใดหรือว่าอะไรเนาะใช่ซื้อตรงนี้นะทุกคนซื้อตรงนี้ ก็บอกเขาว่าซื้อตั๋ว Bristol เนาะ return แล้วแบบมีกี่คนก็บอกเขาไปว่าเอาตามนั้นเคปะก็นี่ทุกคนดูราคา นี่คือ หกจุดหกสำหรับ สามคนนะจ๊ะ โอเค I will pay
ขอบคุณค่ะป๋า
เดี๋ยวใช่เหรอ
He is my sponsor.
ไม่ใช่ เดี๋ยวใจเย็น ก็นี่ทุกคนใช้บัตรอย่างนี้นะ อยู่อังกฤษอะชีวิต happy มากเพราะว่าไม่พกเงินสด คนที่นี่พกแต่บัตร
แต่ว่าอย่าลืมเช็คด้วยว่าใช้ไปเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่แบบแปะแปะแปะอ้าวเงินหมดจ้า
คือเด็กไทยมาอยู่ที่นี่ใช่ปะตัวเลขมันน้อยกว่าไทยเยอะอะแล้วแบบเราก็ใช้ไปแบบไม่รู้ตัวเช็คอีกทีเอ้ามึงเงินหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปอนด์หนึ่งไม่ใช่บาทหนึ่งนะจ๊ะ
จริงปอนด์หนึ่งไม่ใช่บาทหนึ่งปอนด์หนึ่งตอนนี้สามสิบเจ็ดบาทนะ you ถึงมันจะลดแต่มันก็ยังเยอะอยู่เข้าใจไหม
โอเค
อ่าเนี่ยได้บัตรมาเป็นอย่างนี้
เป็นส้มๆแบบนี้แล้วก็ได้ใบเสร็จมาด้วย
ใช่ return รอบกลับมาที่นี่เนาะ
ใช่ outward คือแบบขาออก return คือแบบขาเข้า
ใช่ ถูกต้องแล้วตามนี้เนาะ อ่าทุกคนพอเข้ามาแล้วใช่ไหมเราก็เลี้ยวขวานะ แล้วก็ตัวชานชาลาที่จะไปบริสโตลอ่ะมันจะอยู่ข้างในสุดนี่ตามมาตามมา เลยทุกคนมันจะเป็นอันนี้ ถ้าเราจำไม่ผิดนะมันคือแบบชานชาลาที่หนึ่งแต่เดี๋ยวไปเช็คดูอีกรอบนะ
ถ้าจำไม่ผิด
แต่ว่ามันคือตรงนี้แหละ
เกลียดอ่ะ <laughs> แล้วถ้าจำผิดอ่ะย้าย
ถ้าจำผิดก็ทุกคนก็จะเข้าใจผิดด้วยแต่ว่าเรามั่นใจว่ามันคืออันนี้เนี่ยชานชาลาที่หนึ่งเนี่ยแหละ
อืม โอเคโอเคไปดูไปดู
เนี่ยมันคือ London แมรีโบนเห็นปะคือมันจะแวะบริสโตลก่อนแล้วมันก็ค่อยแบบไปต่อไป
อ๋อ
London คือจริงๆแล้วอ่ะนั่งมาจาก London ก็ได้ก็คือมาทางแบบแมรีโบนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะจ๊ะ
เนี่ยดูอันนี้ on time นะดูตรงนี้นะจ๊ะ
เห็นไหมก็จะเขียนอยู่
มันมีแบบมันมีหลายอันมาก
อ่าเนี่ยก็
อยากดูอันไหนก็ได้ใครใครดูอันไหน
อย่าไปขึ้นฝั่งนู้นนะอันนู้นคือมันเพิ่งกลับมา
อันเนี้ยไม่ใช่ อันนี้ผิดมาก
ทำอะไร
นี่เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ Bicester Village แล้ว
ใช่เป็นแหล่ง Shopping ที่แบบ
เขาเรียกว่าไงใหญ่ที่สุดในอังกฤษแล้วที่ลดราคา
ก็คือควรมาอะไรอะไรก็
จริงควรมามากๆเพราะว่าทุกอย่างคือลดแม้ว่าจริงๆแล้วมาอาจจะไม่ได้ของที่ต้องการและอาจจะได้สิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการกลับไปแทน
แต่ก็มาเถอะ
เพราะว่าอะไรของหมด <laughs> เออแต่ก็มาเถอะจริงๆมันดีจริงๆแล้วก็ เดี๋ยวนี้มันเดินทางสะดวกแล้วว่าดีกว่าเมื่อสามสี่ปีก่อนเยอะคือแบบเราเคยมาเมื่อสามสี่ปีก่อนแล้วคือแบบมึงมันลำบากมากจริงๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเนาะเข้าไปข้างในดีกว่าจะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไง บัตรเครดิตสั่นแล้วจ้า
ทำอะไรคะคุณ
Shopping
เสียตังค์วะ
คิดว่าเสียนี่ไงเสียไปแล้วอันนึงทุกคนอันนี้ดีมากมันแบบเอาไว้ทาแบบใต้ตาก่อนลงคอนซีลเลอร์แนะนำซื้อที่นี่ถูกมาก
ไปตามตามนะจ๊ะ
ตามตามเด้อมันคือเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ละกันง่ายกว่า
เออ มาเสียตังค์แล้วจ้า พร้อมจ่ายจ้า
ร้านแรกก็โดนไปเจ็ดสิบกว่าปอนด์แล้วจ้าแปดสิบด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ ถึงเหรอ
ถึง
โอ้ my god
ก็ไอตัว Night Repair ก็ห้าสิบกว่าปอนด์แล้วแต่มันถูกทุกคนไม่เป็นไรหรอกใช้อยู่แล้วซื้อๆไปเถอะ
อ๋อ <laughs>
เย่ทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่เราเข้ามาใน Bicester กันแล้วนะฮะเราก็ช็อปกันไปได้ถุงสองถุงแล้ว
ใช่คนละถุงสองถุง
อย่าเสียเงินไปแล้วจ้า
ซึ่งแบบตอนนี้เห็นฟ้าไหมคือมันก็มืดมืดครึ้มๆแล้วเวลาตอนนี้ก็คือช็อปต่างๆ
จริง
ก็คือใกล้จะปิดแล้วตอนนี้แบบรีบพูดมากเพราะว่าเดี๋ยวจะแยกตัวกันไปช็อป
มันปิดตอนหนึ่งทุ่ม
เพราะเดี๋ยวมันไม่ทันไง ทุกคนก็จะแบบแยกไปใครจะซื้ออะไรแยกไปเลย
ใช่ใครซื้อแยกไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ไปเจอกันทีเดียวทำ tax refund ต้องรีบแล้ว
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
ตอนนี้นะคะ ทางฝั่งทีมของเมเม่และนุ่นๆนะคะ เรากำลังไปเดินกลับไปโค้ชเพราะว่าอยากได้ของแล้วแบบเดี๋ยวช็อปมันจะปิดแล้วกำลังรีบไป ไม่รู้ว่าฝั่งตามจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าลิตเติ้ลเมเม่แล้วก็น้องนุ่นเนี่ยกำลังรีบเดินนะจ๊ะ
ทุกคนก็คือนะจุดๆเนี้ยก็คือเรารีบมากเว้ยเพราะว่าร้านมันจะปิดแล้วจริงๆเราต้องรีบเข้าทุกร้านคือแบบเอาจริงป้าบางร้านมันก็ปิดไปแล้วเว้ย อีชิบหายฝนตกแรงมากแม่ แล้วกูจะ Shopping ต่อยังไงเนี่ยสุดท้ายจ้าก็คือทนไม่ได้แล้วจ้าถ้าเกิดรอก็คือ ไม่ต้องช็อปแล้วมึงก็คือเดินฝ่าฝนไปเลยอีเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เข้าใจอะทำไมแบบฝนถึงมาตกตอนนี้เกลียดมากเวอร์ เสียตังค์ไปแล้วจ้า อันนี้บัตร decline ก็คือราคานี้เลย แต่ว่าอันนี้แบบ มัน อืม มัน incorrect อะก็เลยต้องทำใหม่ นั่นมันคืออันนั้น ตัวนั้นเลย ราคาแพงมาก เสียเงินไปแล้วจ้าทุกคน วาเลนติโน วาเลนติโนชิงแรกจ้า เมเม่ทำแท็กให้ตามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะเมเม่ ได้ตั้งแปดสิบปอนด์เลยนะอันเนี้ย แย่ทุกคนเรา Shopping เสร็จแล้วแต่ที่เมื่อกี้นี้พวกเราก็คือไปฝ่าวิบากกรรมฝนพายุมา
ใช่
แล้วก็รีบ Shopping กันมากๆเพราะว่าร้านใกล้จะปิดเนาะ
ใช่ แล้วก็ฝนตกมาก คือแบบเปียกเหมือนหมาอะ <chuckles>
ตอนนี้คือตัวแห้งแล้วเพราะว่าแบบรอตามนานเนาะต้องขอโทษด้วยตามตาม
แต่หนาวมาก
Shopping จนวินาทีสุดท้ายของร้านเลย
It's okay แต่ว่าแบบ คือ <chuckles> มันมันจะไม่รอดแล้ว คือที่อุ้มไว้ก็คือ ไม่ได้แบบว่าอวดว่าโอ้โฮซื้อของมาแต่ไม่ใช่
ไม่ได้อดมาซื้อของแพงอะไร
คือมันจะมันจะร่วงแล้วก็เลยแบบอุ้มไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือจะล่วงแล้วอะไรอย่างงี้
ก็ คือถ้าใครอยากจะมานะ คือแนะนำเลยว่าให้ดู
เริ่มมาวันที่ฝนไม่ตกดีกว่า
ให้ดูแบบเอ่อพยากรณ์อากาศดีๆ แล้วก็
ใช
ร่ม่เสื้อกันฝนอะไรเงี้ย คือเอามาเลย
แล้วนี้ก็คือฝนเริ่มตกปล่อยๆอีกแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเราเราปิดแล้วเรารีบไปดีกว่า
ใช่ เออ เรารีบไปกันไหมก็คือขอปิดคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวก่อนให้เขาไม่ช่วยปิดคลิปให้เขาหน่อยเนาะเหมือนคราวที่แล้ว
หนาวมาก โอเค ได้ ชัวร์
<laughs> จะรีบๆนิดนึง
ใช่ อาจจะรีบนิดนึง ขอโทษด้วย ก็คือถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันลงมาด้วยว่าชอบไม่ชอบหรือว่าอยากมาไหม หรือใครเคยอยากมาแล้ว มีแบบ experience อะไรบ้างอะไรอย่างงี้ก็เอามาแชร์กันได้นะคะก็
แต่บางคนก็แบบเหมือนมาแล้วไม่ชอบเพราะว่าเหมือนแบบเออแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบมาแล้วแบบไม่ได้ของที่ถูกใจกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต้องมาอีกรอบ
เออคือเราแนะนำว่าแบบให้มาหลายรอบเพราะว่าอย่างตามอย่างเงี้ยคือตามอะมาหลายรอบแล้วตามไม่เคยได้ของเลยนะเชื่อปะตามมาแบบสี่ปีติดตามไม่เคยได้ของอะไรเลย มีครั้งเนี้ยได้ของแล้วคือได้ของครั้งแรกก็คือโดนไปเลยจ้าเจ็ดร้อยยี่สิบปอนด์จ้า
เพราะมากับเรา
จุกจุก
นั่นแหละก็ใครแบบเคยมาแล้วแบบรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้ก็
อืม
comment down below นะจ๊ะ
แชร์กันนะ
ไปแล้ว
สงสารเม่มากรีบไปกันเถอะ
ย้ำถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะไว้เจอกันบ๊าย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย